สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการลับมีดนะครับ ให้ มีความคมเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลับนานนะครับ เพราะผมจะใช้ตัวช่วยนะครับ เป็นนี่ครับ ขี้เถ้านะครับ เป็นขี้เถ้าของขี้ธูปเรานะครับ ก็สามารถเอามาลับมีดนะครับ ช่วยในการ เร่งนะครับ ให้คมไวนะครับ วิธีการนะครับเราก็จะ เทราดลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับวิธีการรับนะครับ แล้วก็รับไปตามปกตินะครับ การรับนะครับ เราก็ต้องวางให้เป็นฉากแบบนี้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าอาขี้ธูปนะครับ เป็นอ่าเขาจะหยาบนะครับ เป็นตัวช่วยนะครับทำให้คมมีดเรานะครับ คมอ่า เร็วยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับก็อย่าไปทิ้งนะครับขี้ธูปเวลาเราจุดไหว้พระไหว้อะไรนะครับ เวลาเขาเต็ม กระถางนะครับ เก็บไว้นะครับ นี่นะครับแค่นี้ก็คมกริบแล้วนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ มีการ รับมีดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ